ละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เราสตาร์ทกันเข้าไปเลย วันนี้เราจะเล่น Challenge กันอีกนะ เล่นกันแบบว่าชิลๆความคิด เหมือนเดิมครับ เอาไว้ดูก่อนนอนก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ เผื่อใครนอนไม่หลับ ดูวันนี้ฟังเสียงต๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของลูกโป่งพังไปเรื่อยๆ ก็อาจจะช่วยคุณได้นะครับ One Dart one จริง โอ้โห โอ้โห One dart จริงๆครับ นอกนั้นเป็นสาย buff ทั้งหมดเลย โอ้โห เอาจริงดิ จุดวางสำคัญมาก เพราะวางได้แค่ one dart เงินสำคัญเหมือนกัน ชักสนุกแล้วสิป่ะ เพราะว่าด่านนี้ปกติมันให้ไปได้ไม่ไกลหรอก น่าจะสักแบบ60หรอ โอ้โห one dart 60 ด่าน ที่มันใช้คำว่า one dart เพราะว่าตัว main damage ของเรามาจากเจ้านี่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ตัวอื่นก็ช่วยได้หลอมแหลมหลอมแหลม จุดที่ดีที่สุดล่ะ จุดที่ดีที่สุดตรงกลางเหรอ มองระยะไกลๆครับ ใช้คำว่ามองระยะไกลๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะต้องเป็น crossbow master ให้ผม เราจะไปให้ถึงด่าน100ให้ได้ มันวางตรงไหนก็ได้ ถ้าเป็นเบนจามินนะ จะวางตรงไหนก็ได้ แรกๆสิ่งที่ลำบากสำหรับผมคือตัวเหล็ก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเอา alchemist มาเตรียมเอาไว้ก่อน แล้วก็มันจะช่วยทำ damage สักนิดหนึ่งด้วย หลังจากที่เราซื้อ tier 1อะไรครบแล้วอ่ะ เราค่อยวางแผนที่จะไปซื้อตัวอื่น โอเค ให้เป็น strong ไว้ ตัวนี้จะเป็นตัวโยนน้ำยา ทำ damage เป็นกลุ่มเล็กน้อย แล้วก็ engineer ผมไม่รู้ว่าระยะน้ำยามันสั้นขนาดนี้มันจะพอหรือเปล่า วางไปก่อนแล้วกัน งั้นวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ช่างมัน แต่ยังไง engineer ก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้ว ผมไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะช่วยทำ damage แล้วก็ตอนจบอะตอนจบเรายังขาดอยู่แบบถ้าสมมติว่าศัตรูมันหลุดมาได้ไกลๆอะผมจะไม่ไหวไง และการเงินสำคัญมากเลยนะ ไม่งั้นผมจะไม่สามารถซื้อ tier 5ของแต่ละอันได้แบบหมดทุกอย่างนั่นเอง เป็นหนึ่งใน option ที่ต้องมี แล้วตอนนี้ทีมของผมจะขาดตีพังตัว ต้อง ไม่เป็นไร Dart Monkey มันช่วยได้อยู่ ซื้อเพิ่ม ควรมีสักประมาณกี่ต้นดี ขั้นต่ำก็ควรจะมีสัก4โอเค เลเวลขึ้นแล้วทำให้ได้เงินเร็วขึ้น เบนจามินเยี่ยมมาก ชอบ challenge แบบนี้จัง มันเหมือน challenge ที่ผมเคยทำอะโอเค ตัวพังตัวน่าจะใกล้มาละ แต่ก็พยายามที่จะเอาการเงิน ทุกอย่างกำลังทำหน้าที่กันได้ดีอยู่ ผมอัพเจ้านี้ให้มันดีขึ้นหน่อย ไม่งั้นผมว่ากลัวไม่ไหว แต่ตอนนี้โจมตีพังตัวได้แล้วนะ ก็โอเค น่าจะกันไปได้อีกสักพักเลยล่ะครับ โอเค เดี๋ยวรีบเอาบานาน่าฟาร์มสายล่างขึ้นมาก่อน เพื่อให้ได้เพิ่มพลังชีวิตด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งซอสพลังของเรา พลังชีวิตก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ช่วยเราได้เหมือนกันในการเล่น โอเค ตัวเหล็กให้น้ำยาช่วยยังไปก่อน แต่ว่ายังอีกสักพักหนึ่งกว่าเขาจะมา เรายังมีเวลามากพอที่จะอัปเกรดพวกนี้ให้กลายเป็น tier 3ให้หมด banana farm นะ โอเค เดี๋ยวนะ วิลเลจให้วางได้กี่ต้น มันไม่ให้เล่นสายบนมันร้ายมาก แต่ไม่เป็นไร ก็ต้องไปคู่กับสายบนกับสายล่าง ไม่สายกลางบนกับกลาง ร่วมกัน แต่หลักๆก็ต้องมีบนด้วยอยู่แล้วในด่านนี้ โอเค ดีขึ้น ผมวางวิลเลจแล้ว โอเคครับ อันนี้เอาสายบนมาก่อนเลยแล้วกัน เรื่องราคาอาจจะไม่เกี่ยวแต่มันช่วยเสริมความแข็งแกร่งเล็กน้อย แล้วก็เอาบังกี้บิสเนสเจ้านี่ เพื่อให้ซื้อได้ในราคาที่ถูกลง แล้วก็อีกต้นหนึ่ง บ้านะ บ้ากันนะ วางไม่ได้เหรอ โอ้สาคำนวณมาอย่างดี หยุดก่อนเลย มันทำได้ มันทำได้ มันทำได้แน่ๆ รอจบด่านนี้ก่อน หลายคนอาจจะคิดนะว่าแบบ จำนวนมันน้อยขนาดนี้ยังจำเป็นที่จะต้องมี การเงินอีกเหรอ จำเป็นมากเลยล่ะ มันอยู่ที่ตำแหน่ง โอเค อันนี้จะเป็นสายกลางเราอัพอันนี้กลับคืนมา โอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ใช้เงินในการอัพน้อยลง เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรเหมือนกันทั้งสองอันนะ อย่างเงี้ยแหละ ได้ละ ทีนี้ผมจะไปเน้นการเงินกลับมาใหม่ เอ๊ะ ผมรอทำเป็น tier ที่สูงขึ้นดีกว่า รอทำเป็น tier 4 เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อยๆฟาร์มเงินกลับขึ้นมาได้ โอเค ยังไม่ได้สบายขนาดนั้น โอ้อย่างที่บอกแหละครับ มันต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยล่ะ ใกล้ได้แล้ว Banana Farm tier 4 ได้แล้ว โอเค ผมว่าถ้าเจ้านี้ไม่เป็น tier 5 ผมรู้สึกไม่อุ่นใจยังไงไม่รู้ ไปถึงด้าน 40 อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องลำบากอยู่แล้ว ไอ้ 60 อ่ะ ไม่ใช่เรื่องลำบากอยู่แล้ว แต่ด่านที่สูงกว่านี้นี่นะสิครับ เอาการเงินมาก่อน ช่วงนี้ แค่4ต้นพอ ผมไม่เอามากไปกว่านี้ ด่าน 42 ก็ยังชิวๆอยู่ ผมแอบกังวลพวกตัวเซรามิกนะ ถ้า dart ผมแบบไม่ช่วยเท่าไหร่ก็คือแย่ เอาละ เดี๋ยวได้ต้นที่4ปุ๊บ ก็จะมาอัพตัว buff ทั้งหลาย เริ่มจาก Engineer ก่อน พอใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าเขาจะ ทำให้ทีมเราแข็งแกร่ง ถึง โอเค ต้องรีบเอา overclock tier 5ให้ได้ เพิ่มให้เจ้านี้ตีได้ทุกรูปแบบ เพื่อเสริมความสามารถในการโจมตีของทุกคน ผมว่าจุดวางของ crossbow ผมอะมันไม่ได้ดีเยี่ยมขนาดนั้นอะ แต่มันคงทำอะไรได้บ้างแหละครับ โอเค พอทำให้ตีได้ทุกรูปแบบผมก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะ โอเคครับ จะรู้เลยว่าช่วงนี้ผมเก็บเงินอยู่ เผื่อไม่ไหว ผมต้องใช้ tier 5จริงๆแบบอยากให้แบบมันช้ากว่านี้นะในการใช้อะแต่มันต้องใช้อะ Crossbow Master ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ สุดจะเคลียร์ แต่ก็โดยรวมตอนนี้ก็โอเคละ เดี๋ยวผมว่าจะอัพ Banana Farm เป็น tier 5ไปเลย ใจหนึ่งก็คิดนะว่ามันจะจำเป็นหรือเปล่า อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่าการที่จะอัพ Engineer ให้เป็น tier ที่เต็มที่สุดอะมันใช้เงินเยอะ เยอะมาก หรือจะค่อยๆเก็บแบบนี้ไป ค่อยๆเก็บไปดีกว่า ผมไม่อยากเสียเงินเยอะ 120,000 ผมต้องเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเราก็ถ้าไม่ไหวสามารถใช้ skill Overclock ให้กับเจ้าตัว Crossbow Master ได้ สู้ๆครับ สมก็เป็นด่าน one dart จริงๆไงนะ ก็แปลกที่เขาให้เล่น challenge แบบนี้ในด่านเนี้ย <coughs> ในแบบ Daily Challenge นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเหมือนกัน คือมันไม่ใช่ด่านที่แบบโยนโยนลงไปแล้วชนะได้ด่านเนี้ย คุณต้องวางแผนนิดนึง แต่โดยรวมของการวางแผนของผมมันก็โอเคแล้วไง ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ติดอะไรมาก โอเค จัดไปครับ เดี๋ยวบีก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราชนะแบบธรรมดาละ แต่ถ้าให้เล่นแค่นี้แล้วก็ไม่ใช่ผมแล้วล่ะครับ ไปได้ด่าน100ใกล้จะได้ tier 5 อีกประมาณ 50,000 มันก็จะเซฮัลโหลให้กับเราผมก็จะทำการ buff รัวๆ และช่วงที่ buff อยู่ก็ไป up เจ้าอัลเคมิสอยากเก่งนักจัดให้ โอเคมัน buff น้ำยาขึงครับ งั้นแปลว่าจุดวางอันนั้นใช้ได้เลย คูณ2วงกว้างมากเวลาได้รับ buff ของทั้งสองอย่าง เพิ่ม attack speed ทีมเราเริ่มไปอีกขั้นหนึ่งละ คูณ3จะได้คูณ4เต็มที่คือคูณ10นะ คูณ5ตอนนี้ความแข็งแกร่งเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เน้นไปที่คนเดียว คูณ6อีกนิดนึงก็จะได้เจ้านี่ละ tier เต็ม ก็จะมี buff ตลอดกาล คูณ7ได้แล้ว buff ตลอด คูณ8เดี๋ยวผมจะ buff ให้กับทุกคนไปเลย ถ้าผมแบบว่างขนาดเนี้ย เพราะผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับ นอกจาก buff ไปเรื่อยๆครับ พอครบคูณ10มันก็ว่างแล้วไง แต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่เราทำได้ อย่างที่ผมบอกครับ การป้องกันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ช่วยเราได้ แต่พลังชีวิตของเราก็ช่วยได้เหมือนกัน ผมอาจจะทำการปั๊ม banana farm ออกมาเยอะๆก็ได้ เพื่อให้ได้พลังชีวิตครับผม โอเค ผมให้มันให้ตัวเองกัน โยนน้ำยาแบบรัวๆ จริงๆไม่ต้องสร้างแล้วก็ได้นะ มันจบแล้วอะ บูสต์ขึ้นไปครับผม รู้สึกว่ายิ่งบูสต์ยิ่งเร็วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าใช้นี่ก็เฮ้ยข่าวใหม่เหมือนกัน ของสำหรับตัวผมเอง ร้อยมันคูณไปเยอะๆก่อน ปล่อยแบบ ปล่อยน้ำยาแบบปุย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 เลยอะ โอเคคูณ5มาเลย เดี๋ยวดูซิว่าด่าน80จะสบายขนาดไหน6ไอการคูณข้างหลังอะมันจะติดตัวตลอดกาลนะครับ7ผมไม่รู้ว่า cooldown skill มันไวขึ้นหรือเปล่านะเนี่ย อาจจะเกี่ยวก็ได้8ไป ขอลอง COMG หน่อย9ไป โอเค CMG ไม่ใช่ปัญหาของเราสำหรับผมครับ แอบสบายอยู่10เรียบร้อยโยนน้ำยาครบแล้ว โอ้โหปล่อยน้ำยาแบบเร็วมาก ต่อไปก็ จะเอาเชมิดไหมอะแต่ผมอยากลองตัวเนี้ยผมอยากลอง ถ้าให้กับฮีโร่มันจะโยน มันโยน curse เร็วขึ้นหรือเปล่า hack อะ hack ระบบอะ ถ้าโยนเร็วขึ้นเฮ้ยมันโยนเร็วขึ้นครับ โอเค เอาอีก เงินตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่แล้วนะ ก็ต้องเล่นอย่างนี้แล้วล่ะ buff ไปเรื่อยๆครับทุกครั้งที่ buff ได้กด buff ครับ โอเค CMG ไม่ใช่คู่มือ เงินที่เหลือ อัพฮีโร่แล้วกัน สวยอะ พอทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้เนี่ยมันสบายแล้วครับ แต่ยังไม่จบ ด่านที่ผมกังวลคือด่าน 98 เพราะจำนวนมันเยอะจริงจัง คูณ 7ละ แล้วมันปล่อยแฮกระบบเร็วขึ้นเยอะด้วย 8แล้ว โยนระบบ 9 เฮ้เฮ้ยถ้าให้ banana farm จะเป็นไงไหมเนี่ย อยากลองเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองดูครั้งหนึ่ง แต่ขอเอาให้10ให้กับฮีโร่ก่อน เอามาเลย รับมาเลย กลายเป็นดีเจเล่นเพลงครับ นานๆทีจะเห็นร่างนี้นะ เพราะว่าเกมมันจะจบก่อนไง แต่นี่ผมใช้เงินในการอัพ ผมลอง banana farm สักต้นหนึ่ง เงียบไปแล้วอะ มันให้เร็วขึ้นแล้วป่ะ เฮ้ยมันให้เร็วขึ้นครับ มันให้เงินไม่ แต่ให้เร็วขึ้นไปก็ไม่น่ามีผลอะไร เฮ้ยมันให้เงินเยอะขึ้น ชัดๆเลย ขออีกที ขออีกด้านหนึ่ง ถ้า banana farm ให้เงินเร็วขึ้นนะ ผมรู้วิธีใช้เลยอะ มันให้เร็วขึ้น การให้เร็วขึ้นเท่ากับให้เยอะขึ้น เกือบ 50% เลยนะเนี่ยเงินที่ได้อะ เพราะว่าตอนจบมันจบเท่ากันไง เรื่องใหม่เรื่องใหม่ ดี คราวนี้บัฟให้กับเจ้านี่ไปอีกครับ โอ้ อย่างนี้เราก็สามารถหาเงินได้เร็วขึ้นนะสิ ถ้าเรามาคูณให้กับมัน ไอ้ดีแฮะ ข้อมูลนี้เพิ่งรู้ โอเค ได้อยู่แหละ โอ้โห ลุงนี้ใช้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ด่านนี้มันไม่จำเป็นต้องมีเงินนี่นาแล้วเราจะทำทำไม เพราะว่าเงินเรามันครบแล้ว การป้องกันเราทำได้แค่นี้ บัฟมันปรับเป็นสตรองด้วย โอเค คนอื่นมันช่วยยิงไม่ได้เลยครับ เฮ้ยด่าน98นี่ว่า นึกว่าจะเป็นด่านยาก ที่ไหนได้แอบสบาย บูทขึ้นไปอีก จัดการมัน มันต้องไหวสิ เออไหว เยี่ยมด่านร้อย ยิงรัวๆ buff ไปด้วยอะให้ buff อีก cri แบบขึ้นคำว่า cri รัวมาก อันนี้ด้วย อืดโอ้โหขึ้น cri แบบ cri เลยอะ สุดยอดจริงๆ แต่ได้รางวัลเป็น Insta Monkey Buccaneer 000 super cri เลยครับเมื่อกี้เห็นนะ ขึ้น cri แบบต่อเนื่องขนาดนั้นทั้งๆที่ยิงแค่ตัวเดียวอะยังขึ้น cri ให้เราเห็นเยอะขนาดนั้นอะ ถ้ามันมาเป็นแถวๆเยอะๆนะ เราใช้วิธี boost buff เพิ่ม Attack Speed ทุกอย่าง มันจะเป็นยังไงกัน แต่นี้จบได้ด้วยความสมบูรณ์แบบจริงๆ damage มาจากแม็กซ์คนนี้1.5 ล้านนะ ตัวอื่นก็หลักพัน อันนี้หลักหมื่น ฮีโร่ไม่มี damage แต่ว่าก็ได้เงิน โอเค เจ๋งครับ สมกับเป็นด่าน one dart จริงๆ สนุกมาก เอาละทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นในครั้งนี้ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมPunzaHoneyเนี่ยคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม